อืมไอชิบก็ ก่อนไปดูคลิปของช่องมะพร้าว Phoom พาเพลินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆของช่องมะพร้าว Phoom พาเพลินก็ก่อนไปดูก็นั่นแหละ ไป กดติดตามให้ด้วยนะไม่งั้นจะโดนมะพร้าวนั้นตามไปดันบ้าน ไปละเจ้าคนดูไปดูคลิปกันต่อเลย
โอเค สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาเกิดมาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีแผนการอันชั่วร้ายนะครับ จะทำการหลอกลวงคนในเซิร์ฟแคนยู อืม จะให้ใช้อีเลียสหรือบิลไม่เพื่อนเรานั้นจะมา เออ ก็ได้ เอ้ยลืมเปลี่ยน skin builder อุ้ยเอาออกกัน โดยผมจะปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ โดยจะใช้ slasher กับ เอ่อ ตัวเริ่มต้นสามตัวนั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับสวัสดีผมเป็นแค่อีเลียสคนส่งพิซซ่าครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยจริงๆ ผมไม่ได้มี milestone สี่ตัวอะไรสักหน่อยครับ ใช่ครับ ไม่ได้มี เพื่อนสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่ใครสงสัยว่าผมมี milestone สี่ตัวอะไรบ้าง หรือมีกี่ตัวนะครับ เอ่อคลิปนี้ผมจะมาบอกให้หมดเลยนะครับ ซึ่งเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ คือเจ็บคอใช่ครับ ช่วงนี้ อือฮึ ก็นั่นแหละครับ ช่วงนี้มันก็ช่วงฤดูหนาวเนาะก็อยากให้เพื่อนรักษาตัวกันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็กีฬาสีนะครับ ใช่ ซึ่งเอ่อวันนี้ที่ผมอัดก็คือวันเอ่ออาทิตย์ซึ่ง ลงช้ามากๆเลย ก็ต้องขอโทษนิดนึงนะทุกคน เอ่อเพิ่งมาอัดนะเออแล้วเสาร์มาได้ไง ก็อุ้ยอุ้ยจอห์นโดใจเย็นๆ เอาพิซซ่าไป เออเดี๋ยวทำไมเราไม่ฮิวคนอื่นล่ะเชเลกี้เขาฮิวตัวเองได้ เออไม่มีอะไรทั้งนั้นครับทุกคน ก็นั่นแหละครับ ผมก็จะรีบอัดนิดนึง เพราะว่ายังไงเออเดี๋ยวผมก็ต้องนอนแล้วก็เออ กีฬาสีใช่ เขาเรียกว่าพักแรงไว้ครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนที่กดไลค์คลิปของผม แล้วก็กดติดตามขอให้เออกีฬาสีรอดแล่นนะครับ หรือว่าชัยชนะเป็นของคุณนั่นเองนะครับ ใช่ครับ ใครอยู่สีอะไรก็บอกกันได้นะ เนี่ย ผมอยากรู้มากแต่ละคนอยู่สีไหน อ่ะ สวัสดีเชดกี้ โดยซึ่ง นั่นแหละครับ วันนี้เราก็จะมาทำการจ้างเป็นผู้เล่นใหม่นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เออแล้วก็เพื่อนผมสุดโหดก็เข้ามาในเกมด้วยนะครับ อันนี้คือไม่ไม่ได้อันนี้เลยนะครับ เห็นเขาเข้ามาเจอสวัสดีครับเพื่อน ซึ่งเออใครก็ทุกคนก็คงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับ เขาก็คือภูมิใจเพื่อนเราเองนะ ที่อยู่ในคลิปดอไปดูได้ครับ นะ ไปดูได้มีเสียงเพื่อนผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็ไปดูกันได้นะครับ ใช่โอ้ยเชดกี้กำลังจะตุ้ยเย่ เราจะส่งพิซซ่าให้เชดกี้
ไปกิน
เออ ขอโทษที ขอโทษที แล้วพี่เขาไม่วิ่งกลับมาเอาพิซซ่าหน่อยหรอพี่ อุ้ย พี่เขามาเอา พี่เขามากินให้เรา เออดีใจมากเลย เออโยนแบบนี้เขาต้องหาว่าเรา โอ้ เราปาพิซซ่าผิด พี่เขาเลยต้องตายเหรอทุกคน เราไม่เข้าใจจอห์นโดปิดทางด้วย ปิดผนึกว่างั้น โห จอห์นโดแบบปิดผนึกนะครับ ทิศทางในการเดินเรา โอ้ย อันตราย เฮ้ย ผมว่าถ้า ถ้าแชนเนี่ยยังเล่นอยู่นะครับ ทุกคน ผมว่าผมจะลองใช้ทำการยืนนิ่ง เอ เอฟ เค ใช่ครับ ผมจะทำการยืน เอ เอฟ เค แล้วก็ทำการทำอะไรต่อดี ทำการ เอ่อ challenge เอ เอฟ เค แล้วก็ชนะทุกคนนั่นเองนะครับ เอาพิซซ่าไปกิน สุดยอด แม่นจริงๆเรา อาจจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนนะครับ เออ ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องห่วงเลย โอ้ veronica เออโอ้โห อันตราย อันตราย เฮ้ย ดูสิครับ เออ แล้วใช่นะครับ ผมลืมบอกไป เออ คุยเรื่องอื่นเพลิน milestone สี่ที่ผมมีก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวแรกที่ทำเนี่ย น่าจะเป็นเกต เกตเนี่ย milestone สี่ตัวแรกเลย แล้วต่อมาก็ทูไทม์แล้วก็ shedlesky ตอนนี้กำลังทำ noob ครับ เลเวลแปดสิบแปดแล้ว ต่อจาก noob ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดมั้งครับทุกคน ไม่งั้นก็ เอ่อ แท็บ ใช่ มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ส่วน killer ก็จะมี slasher กับ วัน เอ็ก วัน วัน เอ็ก นี่ก็ แต่ว่าทำ slasher ก่อนแล้วค่อยมา วัน เอ็ก ตอนนี้กำลังทำคูคิดกับจอห์นโดอยู่ ส่วนอีกสองตัว เออ รอไปอัปเดตหน้าเลยแล้วกัน จนอาซูเข้ามาแล้วผมก็จะทำอาซู <laughs> เออ เอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าเรื่องฮาโลวีน skin นี่ อันนี้คือ ขออนุ คือกำลังตัดต่อคลิปนะครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลย เอาตอนอันนี้เลย อาจจะลงวันพุธหน้า ดูก่อน โอเค เออ วัน เอ็ก อยู่ตรงนั้น เป็น วัน เอ็ก แมนสโตร์ สี่ด้วย ไม่ค่อยเป็นคู่ปรับเราสักเท่าไหร่ เพราะเราโหดอยู่แล้ว ขอแค่อย่า อย่ากระดีกระด้างเข้าไปหาวัน เอ็ก ตั้งแต่แรกก็พอ ใครจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ เราขอปั่นไฟ เพราะเราเป็นคนดี อ่ะ ให้แชท อ่ะเยี่ยมมาก แล้วอ่า เรียบร้อยเกตแย่งของฉัน <laughs> เออเรานี่มันเร็วจริงๆทุกคน แล้วเราก็จะมาแย่งเครื่องปั่นไฟคนอื่นด้วย อ่ะเจ๊ผมขอเครื่องปั่นไฟเจ๊นะ แต่ส่วนใหญ่อะคนที่เจอผู้เล่นใหม่เขาก็เอาจริงกันทั่วไปนั่นแหละครับ คือแบบเฮ้ยรังแกผู้เล่นใหม่ ใครมารังแกผมชะตากรรมขาดนะครับ บอกก่อน ผมนี่มีไมล์สโตนสี่เลย แต่ถ้าผมแพ้ก็คือ เออ อุ้ย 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 โอ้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  โอ้ กลับแล้วไง อู้ อ้าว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  อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆฉันมีข้อเสนอแก อือ ไปดีกว่า อุ้ย อ้าอ้าพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าเออ เอาเลยเพื่อนเออไปเออ เออเพื่อนตาย เออเพื่อนตาย เออแต่มันไล่เราคนเดียวเลย ไม่สินุบกับเกสแล้วก็แชนก็ตายแล้ว เพราะเราทำหน้าที่ไม่ดีไง รอไปนานๆอีกยี่สิบกว่าเลย เออฮะ ที่จริงผมอยากให้ Forsaken มีการเพิ่มระบบใหม่นะ ระบบแบบมี killer สองคน survival สักสิบหกคนอย่างเงี้ย killer สองคนร้องไห้เพราะโดนลุม <laughs> เอ้ยแต่ที่เขาไม่น่าเพิ่มเข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนอาจจะเพราะ อันนู่นอันนี้ ส่วนเกมนี้ก็นั่นแหละมันได้คอนเซปต์มาจากเอ่อ Identity V แต่ถ้าตามเกมปั่นไฟที่ผมเคยเล่นเนี่ยก็จะเป็นพวก เอ่อ ไม่สิไอเออเขาอะได้แรงบันดาลใจมาจากเออเกมอะไรนะ เครื่องปั่นไฟอะผมลืมชื่อเกม Dead by Daylight เออ ส่วนผมอะที่ผมเล่นอะจะเป็น Identity V ซึ่งมันจะมีโหมดที่มี killer สองคนกับผู้รอดชีวิตแปดคน อ่ะ ถ้าเป็น killer หนึ่งคนก็มีแค่สี่คน เพราะอันนั้นมันมีการจับนั่ง อันเนี้ยตายเลย ก็เลยให้แปดคนเลยไงทุกคน อันนี้พี่ผมให้พี่กิน โอ้โห โอ้โหเชี่ยเฉียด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 เฉียดเฉียดเฉียด โอ้ย เกือบตายแล้วไง งานนี้มี เออ มี โอ้ แล้วผมร่วงมา แล้วเขาทำการเอาลูกน้องมาฆ่าแชนตอนนี้มีแค่ผม shedlesky ศูนย์ศูนย์ เจ เอ เจ็ด นะคะทุกคน เรื่องผมรู้จุดจุกแล้ว ผมจะจุกตรงนี้ ถ้าโดนผมจะฟึบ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 เห็นไอ้จุดที่ผมเล็งไหมเนี่ยผมจะฟึบฟึบฟึบแบบนี้เลยครับทุกคน โอเค ส่วนด้านบนเมื่อกี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ คุยกับเพื่อนผมว่าเรื่องกีฬาสี นะครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องไปกดดูดีกว่านะคะ เออหวัดดี เออ เขาวิ่งมาแล้ว ชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาลันปิโย โยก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  เคยได้ยินไหมฉายาในการหมุนโยก อุ้ยเช็ดเช็ดเช็ดอ๋อ แบบนี้ พี่ไปแล้วจ้าพี่ไปแล้วจ้า ขออย่าให้เรามายุ่งเกี่ยวกันเลย อ้าวอ้าวใจหมดเลยอ้าวอ้าว stamina หมด เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วทุกคน โหดเกินไงทุกคนเรานี่มันโหดจริงๆตาต่อไปใครเป็นโอ้ผมเป็น แต่ผมว่าผมฆ่าคุณภูมิใจไม่ได้แน่แหละภูมิใจเขาโหด ใช่ครับ ผมฆ่าเขาไม่ได้แน่เลยอ่ะเขาเก่งเกินไป ดูดิเขาใช้เออ เมื่อกี้ใช้อะไรอ่ะ โอ้ อือหือ เอาเป็นว่าผมจะเก็บทุกคนเท่าที่ทำได้เลยกันยกเว้นเออคุณภูมิใจเพราะผมคิดว่าผมเก็บเขาไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บเถอะ มาครับไหนๆก็เป็นกันแล้ว โอ้ย โอ้ย เอาเชลกี้ก่อน เชลกี้มีทรงดี เรียบร้อยเชลกี้ไปแล้วหนึ่งคน ก็บ๊ายบายด้วยกันนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด เพราะคุณอะไม่มีสิทธิ์ในการเล่นแล้วไง อ่าแล้วทีเนี้ยคุณโดนผมแบบเนี้ยคุณสร้างร่างคนไม่ได้แล้วไง เท่ากับบ๊ายบาย ตุ้ยเย่ ที่ผมไม่ค่อยพูดนี่เออเจ็บค่ะเออเจ็บคอบวกกับเล่นอยู่ในโหมดเอาจริงอยู่นะครับทุกคน ชึบ โอ้พลาด ไม่น่า ไม่น่า เออ วันนี้ก็มีชั้นเชิงที่ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะคะ อ้าว มาอย่างนี้ก็เสร็จโจเลย แล้วเฮียโจวิ่งมาอย่างนี้ โอ้โห อื้อหือ ลืมไป มีทางผ่าน killer อยู่ เออ เราเกลียด noob คนนี้ครับ โอ้โห ไม่ได้เลยเหรอ อ๋อ ได้ได้อยู่ มั้ง ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน เรารีบทำเวลาด้วยกัน โอเค ตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับคนที่หนูเก่งที่สุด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 เลยนะครับ ก็คือคุณภูมิใจนั่นเอง โอ้โห เชเลกี้ ทำไมทำอย่างเงี้ย shedlesky Save me save me เรียบร้อย ภูมิใจไม่ไหวแล้ว สงสัยน่าจะติด cooldown กับการใช้ดาบอยู่นะครับ แต่ไม่แน่ก็อาจจะใช้ได้แล้ว อุ้ย ฮะ ฮะ เขาวิ่งมาเร็วกว่านั้นได้ไงอะ ทุกคน ฮะ งง โอ้ เชเลกี้คนนี้น่าจะโหดนะครับ ไม่น่าเก็บไว้เลย น่าจะเก็บภูมิใจไหม ชึบ เรียบร้อย จบเกม นี่เป็นไง ปลอมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็นั่นแหละ ไม่ค่อยมีใครออมให้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นเมื่อผมตอนเล่นแรก ๆ ก็คือคาดใครไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบคลิปของ Phoom มามันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายนะทุกคน นะ อ๋อโอเค บ๊ายบาย